รับรางวัลด้วย
ไปอุ้มไปเลยแบบซามูไรพ่อลูกอ่อนน่ะ ไปทั้งคู่เลยทั้งลุงทั้งหลานเลย
ขอลานิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอลาสักนิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับทางด้านรางวัล ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน
ครับ
ของศรรามน้ำเพชร คืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ
ครับ
ทางด้าน พระครูนะครับสังวรจิตานุรักษ์นะครับเจ้าวาด
ครับ
ที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงเป็นการวัดบ้านพาดของเราคืนวันนี้ ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
ร้องก็ไม่เข้าเสียงยังขยันร้องด้วย
ถอยพระโคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
มันเผ็ดลูกอมมันน่ะ ทุกวันนี้พวกเราเป็นนาคราชหน้าที่ของพวกเราก็